วันนี้จะพาทุกคนมาที่จังหวัดพังงาอำเภอตะกั่วทุ่ง และที่นี่ก็คือ เสม็ดนางชี จุดชมวิวที่สวยที่สุด ติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ ว่าจะสวยแค่ไหน พอเรามาถึงสถานที่ก็จอดรถไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ไปซื้อตั๋วอย่างที่ภาพที่เห็นนะครับ แล้วก็ขึ้น ค่าโดยสารคนละ 90 บาทไปกลับนะครับ เพราะว่าทางมันชันมากต้องใช้รถของเจ้าหน้าที่ขับขึ้นปาไปส่งนะครับ คล้ายๆกับที่เขาคิชกูฏที่จันทบุรีเลยครับ นี่แล้วเราก็มาถึงแล้วจุดชมวิวของเสม็ดนางชี อยู่ที่อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา นี่คือจุดชมวิวที่สวยงามตระการตามากที่ใครได้มาจังหวัดพังงาก็เรียนเชิญแวะมาถ่ายรูปกันได้เลยนะครับ รับรองว่าวิวหลักล้านแน่นอน สุดลูกหูลูกตาเลยครับ ดูเลยครับ ก็วันนี้ก็คืออากาศ เป็นใจมาก ไม่มีฝนนะครับ แต่ว่าน้ำทะเลจะลงนิดนึงนะครับ เท่าที่มองจากภาพคือน้ำทะเลลง แต่ถ้าน้ำทะเลขึ้นนะอาจจะสวยกว่านี้ก็ได้นะครับ นี่คือจุดชมวิวอีกที่หนึ่งถ่ายรูปนะครับ ไม่ใช่จุดชมวิว คือนักท่องเที่ยวสามารถเดินออกไปถ่ายรูปได้เลยนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ สวยไหม แล้วก็ใครที่มาไม่ถูกก็คือสามารถ search Google Map ได้เลย ว่าเสม็ดนางชี เดี๋ยวพี่ Google น่ะจะพามาถึงที่เลย เท่าที่ผมสอบถามเจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับ เขาบอกว่า เสม็ดนางชีเนี่ยเปิดบริการตั้งแต่ตี 5นะครับ ปิดประมาณ1 ทุ่มนะครับ ก็คือตี 5เนี่ยเขาจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ย ขึ้นมาถ่ายรูปกับพระอาทิตย์ขึ้นเลย ผมว่าคงจะสวยงามแน่นอนเลยนะครับ ใครที่เคยมาเที่ยวตอนเช้าอ่ะคอมเมนต์กันได้นะครับว่าสวยแค่ไหน หลังจากที่เราดื่มด่ำกับบรรยากาศบนเสม็ดนางชีเรียบร้อย ก็เดินทางกลับด้วยรถ 2 แถว revo 2.8 4x4 นะครับ จะได้สอบถามพี่เขาว่าเป็นยังไงบ้างการขับขึ้นเขาลงเขาเนี่ย Toyota เนี่ยดีแค่ไหนนะคะแล้วก็ ต้องใช้ความสามารถ ผมว่าเพราะว่ามันก็ชันมากนะครับ ทางลงเนี่ยผมมองแล้วผมก็ว่าโอ้โหรถธรรมดาคงขึ้นมาไม่ได้แน่นอนเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่คนขับกันนะครับ นี่ถ้าหน้าฝนนี่ขึ้นได้ไหมพี่
ขึ้นได้ครับ
ได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้ครับได้
ไม่ลื่นนะโอ้
ไม่ลื่นครับไม่ลื่น ลื่นนั่นแหละแต่ว่ามันขึ้นได้
มันโฟวิวเนาะ
ใช่
ยางมันดอกใหญ่ ต้องใช้ความชำนาญในการขับมากเลยนะ นี่พี่ใช้เกียร์สอง
ใช้โฟโล
อ๋อ four low แต่เกียร์นี่มันอยู่ตำแหน่งอะไรพี่
เกียร์สองอยู่
อ๋อผมว่าโอเค นี่ตรงนี้ชันนะผมว่า โอ้ toyota revo นะครับ การลงเขา มีทั้งหมดกี่คันครับพี่ รถวิ่งขึ้นมา
มีอยู่6 คันครับ
หกคันนะแต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะนะ ผมว่า
ครับผมครับ แต่ว่าที่คนเยอะอยู่
เยอะไหมฮะ
เยอะ
แล้วพี่ก็วิ่งประจำเลย รถอันนี้ก็รถพี่เองใช่ไหม
รถของ นายหัว
อ๋อเขาให้ยังไงอ่ะ
ก็จ้างเงินเดือน
อ๋อเป็นเดือน
ครับผม
นี่อีกที่หนึ่งก็เป็นชั้นเนาะ นี่ดูด้านข้าง ความสูง
เนี่ยที่เปิดใหม่ตรงนี้อยู่ต่ำกว่า
ที่ อ๋อเหรอ
เนี่ย
อ๋ออีกจุดหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับที่เปิดใหม่
กำลังจะทำใช่ไหม
ใช่ครับที่
อ๋อ
กำลังสร้างอยู่
แต่วิวก็ไม่สวยเท่าตรงนั้นเนี่ยเพราะว่าตรงนั้นมันสูงกว่าเนาะ
สู้บนนี้ไม่ได้
เออเพราะตรงนั้นมันเก็บกว่า เก็บสูงกว่า
ใช่ครับตรงนี้มัน กำลังทำ
อืม ดีนะผมว่าถ้า อย่างท่องเที่ยวดีมากเลย
เมื่อก่อนตรงนี้นะเมื่อก่อน <coughs> ตอนทางนี้มันยังไม่เปิดที
ครับ อ๋อเมื่อก่อนใช้ตรงนี้
ใช้จุดตรงนี้ครับจุดแรกื
อ ม อ๋อสมัยก่อนคือตรงนี้จุดแรกเอาอันนี้พี่คนขับบอกนะครับ
ใช่ครับ จุดแรก
เมื่อก่อนอยู่จุดนี้แล้วอันนี้ขึ้นไปจุดใหม่ที่เราไปเมื่อกี้ เมื่อสักครู่
จุด ข้างบนนั้นสูงสุดสูงเตะเพื่อนเลยนะ
อืม พี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อแดงครับ
พี่แดงนะครับโอเคนี่พี่แดงแนะนำนะครับ
ครับ
เส้นทางเนี่ยพี่ขับมานานแล้วฮะตรงนี้
ครับ ขับมานานเลยครับ
ใช้ประสบการณ์ล้วนๆนะครับ ถ้าใครไม่เคยขึ้นนี้ก็ อันตรายอยู่เหมือนกันเพราะผมดูแล้วก็เสียว ผมนั่งหลังมาเมื่อกี้ผมมาเลยมานั่งหน้านะครับพี่เขานะฮะพี่แดงนะ ก็คือถ้ามีรถสวนมาก็จะรู้กันหรือไม่มี จะ
รู้ครับรู้กันนะ
รู้กัน ไม่มีวอนะแต่ว่าก็คือรู้
ไม่มีครับไม่มี
จังหวะ
ครับ รถสวนเลนกันได้ ทางมันกว้างอยู่นะ
โตโยต้านี่สุดยอดนะผมว่าโฟร์วิวนะ
ครับ <laughs> ก็ทน
ทนนะพี่นะ
ทนครับทน
นี่เลขไมล์เท่าไหร่ครับพี่คันนี้แสนกว่าแล้ว
เล็กไม่กับแสนกว่าเลยครับ
โอ้ แรง สุดยอดนะครับ นี่อีกทางหนึ่งชันมากครับ มีโอกาสได้มานั่งหน้ากับพี่เขาขาขึ้นเนี่ยนั่งหลังก็ถ่ายไม่ได้นะกลัวโทรศัพท์ร่วง <laughs> ไม้ไม่ได้เอามา นี่ครับดูทางชันครับ คือมันเป็นดินกับหินเนาะ
ครับผม
มีโอกาสลื่นเยอะมากถ้าเป็นรถชาวบ้าน
พอฝนตกก็เป็นหินนะขึ้นสบายเลยเป็นหินใช่
อ๋อเหรอถ้ามันจะล้างดินออกใช่ไหมพี่อ๋อ
ใช่ล้างดินออกหมด เหลือแต่หินอย่างเดียว
อ๋อ
เนี่ย ที่
เนี่ยนะครับโขดอย่างนี้นะฮะ
น้ำใช่ครับผม
ผมนึกว่ามันมีแต่ดินอย่างเงี้ยมันจะลื่นนะถ้ามันไม่มีนั่นนะ
ครับ ยังที่รถไม่วิ่งดีตรงนี้รถวิ่งอยู่ประจำ
ครับ
เนี่ยตั้งแต่ฝนตกมา
อ๋อ นี่ก็คือรอยน้ำไหล ข้างทางพี่เขานะ สวยมากเลยอะดูมุมนี้นะครับ ให้พี่แนะนำแหล่งท่องเที่ยวมั้งครับว่าที่เนี่ยเขาเปิดยังไงกี่โมงถึงกี่โมงพี่
ครับ <coughs> เปิด ตีสี่อีก หัวรุ่งครับเปิดตี 5หัวรุ่ง
ครับ
ปิดประมาณ1 ทุ่มครับ
อ๋อก็คือมาซื้อตั๋วตรงนี้นะครับ
มาซื้อตั๋วตรงนี้ครับซื้อตั๋วตรงนี้
จอดรถตรงนี้แล้วก็ซื้อตั๋วตรงนี้
ครับผม
เปิดตี 4นะครับ ตี 4โอ้เปิดเช้าเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
วันนี้คือรถ
พอดีลูกค้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้นอ่ะ
เออใช่ น่าจะสวยเลยนะ
สวยครับ
โอ้ย
ตอนหัวรุ่งสวยครับ
แต่คือเปิดตลอดไม่มีวันไหนปิดใช่ไหมครับช่วงนี้ ยังเปิดตลอดอยู่นะ
เปิดตลอดครับผม
โอเคครับ น้องท่องเที่ยวก็คือมาเที่ยวได้นะครับที่จังหวัดพังงานะครับที่ตะกั่วป่านะฮะ
ตะกั่วทุ่ง
เอาตะกั่วทุ่งพูดผิด <laughs> เออ ว่ามันต่างกันใช่ไหมกับตะกั่วป่ากับตะกั่วทุ่งอ่ะ
ตะกั่วป่านู้นติดเขตระนองเลยครับผม
อ๋อนี่ตะกั่วทุ่งนะครับขอโทษ นี่ไงเห็นไหม
บ้านหินร่ม
บ้านหินล่มถ้า search ก็ขึ้นเลยนะเสม็ดนางชีนะพี่นะ
ใช่ครับผม
search Google ขึ้นได้เลย ขอขอบคุณพี่แดงด้วยนะครับผมให้ข้อมูล
ครับผม
โอเคครับ ต้องขอขอบคุณพี่แดงด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูล ให้เราสัมภาษณ์นะครับ ที่เสม็ดนางชีเนี่ยสวยงามจริง ๆ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ EP หน้าเราจะไปไหนต่อ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อนๆ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ฝากดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม